สวัสดีครับ เข้าไปในเวยป๋อตอนนี้ก็มีแต่ข่าวการเมือง อันเนื่องมาจาก H and M บริษัทค้าปลีกเสื้อผ้าข้ามชาติ สัญชาติสวีเดนก็ประกาศไม่ใช้ฝ้ายและผลิตภัณฑ์จากฝ้ายที่มาจากภูมิภาคเซียนเจียงของจีนนะครับ ก็ทำให้ชาวเน็ตจีนประกาศไม่ซื้อเสื้อผ้า H and M ส่วนดาราคนดังก็ประกาศไม่ร่วมงานด้วย และเรื่องก็ลุกลามไปจนถึงสินค้าแบรนด์อื่นๆ อย่างเช่น ไนกี้ อาดิดาส พูม่า ยูนิโคล ดังที่หลายคนคงทราบข่าวมาแล้วบ้างนะครับ เอช เอ็ม เป็นบริษัทค้าปลีกเสื้อผ้าอันดับสองของโลก และมีจีนเป็นตลาดที่ใหญ่เป็นอันดับสี่ของ เอช เอ็ม มีร้านค้า ห้าร้อยยี่สิบ แห่งในจีน เป็นรองมาจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งมี ห้าร้อยเก้าสิบสาม แห่ง จีนผลิตฝ้ายร้อยละ ยี่สิบสอง ของโลก โดยร้อยละ แปดสิบสี่ มาจากซินเจียง ตามรายงานข่าว พอจีนประกาศคว่ำบาตร เอช เอ็ม สำนักงานใหญ่ของ H M ก็ไม่ได้โต้ตอบ แต่ H and M China กล่าวว่า H and M Group ยึดถือหลักการของการเปิดกว้างและความโปร่งใสมาโดยตลอด ในขณะที่การจัดการห่วงโซ่อุปทานทั่วโลกของเราให้ความมั่นใจว่าจะเคารพในความมุ่งมั่นของเราในการพัฒนาอย่างยั่งยืนตามที่ระบุไว้ในแนวทางปฏิบัติของ โอ อี ซี ดี สำหรับการดำเนินธุรกิจอย่างมีความรับผิดชอบ พฤติกรรมนี้ไม่ใช่การเลือกข้างทางการเมืองแต่อย่างใด